ในสังคมเราตอนนี้วัยรุ่นมีความรักกันเยอะ แต่เวลาจะเลิกกันเนี่ยทำให้มีเหตุการณ์ฆ่ากันตาย แล้วจะทำยังไงให้เรื่องนี้หมดไปคะ
ครับถามทันสมัยมากเลยเนาะ
ค่ะเพิ่งมีข่าวออกมา
นะครับเพราะว่าวัยรุ่นก็ต้องมีความรักวัยไหนๆก็ต้องมีความรักแต่วัยรุ่นเนี่ยเวลาทำอะไรสังเกตไหมมันรุนแรงหน่อย เพราะมันเป็นวัยกำลังร้อนแรงนะครับผู้ชายก็กำลังอยู่ดีๆจากเด็กเล็กๆที่ไม่มีฮอร์โมนเพศชายก็กลายเป็นหนุ่มน้อยซึ่งมีฮอร์โมนเพศชายเต็มที่เราต้องรู้ฮอร์โมนเพศชายที่เขาเรียกว่าเทสโทสเตอโรนนะครับนะมันก็เรียกว่าเทสโทสเตอโรนกันแล้วแต่จะเรียกเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนของพละกำลัง ฮอร์โมนมันเขาเรียกว่าฮอร์โมนอำนาจฮอร์โมนของความรุนแรงนะครับเวลาเหมือนรักผู้หญิงคนนี้แล้วก็อยากจะได้ครอบครองน้องๆต้องจำไว้ว่าผู้ชายนั้นเนี่ยเมื่อรักแรกๆแล้วอยากจะได้ครอบครองนี่เป็นนิสัยของผู้ชายแต่หลังจากผู้ชายได้ครอบครองแล้วเขาก็อยากจะ ค่อยๆถอยตัวไปอีตอนนั้นผู้หญิงอยากจะดึงเอาไว้ เห็นไหมครับนี่เป็นลักษณะตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามานั่งเริ่มเรียนรู้เราจะต้องนั่งเรียนรู้ว่าถ้าเราจะมีความรักกับผู้ชายสักคนเนี่ย ต้องมีความรักในรูปแบบที่นะครับไม่ใช่ว่าเขาต้องพึ่งพาเราหรือเขาต้องผูกพันกับเราแต่ต้องอยู่กันในฐานะความเป็นเพื่อน นะครับถ้าเราเริ่มต้นด้วยความรักแบบเพื่อนที่รู้ใจคุยกันรู้เรื่องแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงจะน้อยลงที่เกิดความรุนแรงเป็นเพราะความหึงหวง กลัวจะเสียไปหรือไม่ได้ดังใจ แล้วเราต้องรู้ว่าในยุคปัจจุบันซึ่งคุณพ่อคุณแม่มักจะเลี้ยงน้องๆเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เลี้ยงในลักษณะที่ว่าต้องได้ เธอต้องเก่งเธอทำแบบนี้จะต้องได้พอมันไม่ได้อะไรเนี่ยสิ่งที่ตามมามันจะเป็นความรุนแรง และอีกอย่างหนึ่งซึ่งคุณหมอเห็นก็คือน้องๆวัยรุ่นรุ่นหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเล่นกีฬากันครับแล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยได้เล่นดนตรีหรือทำร้องรำทำเพลงเพราะเรียนหนังสือกันเครียดเหลือเกินชีวิตมีแต่ความเครียดมันไม่มีทางออกพอมันเกิดเรื่องอะไรมันก็เลยรุนแรงแบบนั้นแหละ นะครับถามว่าควรจะทำอย่างไรก็ควรจะเลือกรักคนที่ถูกรักด้วยปัญญานะน้องๆเวลาจะรักชายหนุ่มคนไหนเนี่ยมองให้ซึ้งๆก่อนอย่าให้มี เขามาอยู่ในใจของเราคนเดียวแล้วจนกระทั่งเราแย่นะครับหรือพยายามอย่าทำให้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีเราเขาตายแน่ นะเพราะนั้นถ้าเกิดอีตอนเขาจะตายแน่เขาเอาเราตายไปด้วย นี่มันเป็นปัญหานะครับว่าบางครั้งบางคราเรานักจะมองผู้ชายน่าจะเป็นคนแข็งแรงเนาะ เวลาสูญเสียอะไรไม่น่าจะเป็นอะไรนะความจริงอยากจะฝากน้องๆผู้หญิงไปเลยนะครับเวลาอกหักเนี่ยผู้ชาย เศร้าเสียใจมากกว่าผู้หญิงเยอะเพียงแต่มันจะออกมาในรูปแบบไหนแบบหนึ่งก็จะก้าวร้าวเลยอีกแบบหนึ่งก็จะซึมเศร้าไป